ตอนนี้เราก็คิวไปทั้งหมด 11 คิวแล้วนะครับ และคนใน minimap ก็เหลือ 19 คนเฮ้ยเดี๋ยวเจอคน โดนคนนี้เอ้ยฝั่งขวามาเอานะ เอ้ยหัวโอเคดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งโอ้ยเอ๊ะฝั่งซ้ายมันมาช่วยป่ะอยู่ก่อนนะ เชียร์เป็นตี้เลยสัตว์เฮ้ยสัตว์เราโอ้โหดาวไป 2-3 ตัวละ อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยมันจะซ้ำกูมันจะลัดกูมันจะลัดกูเฮ้ย ลบตี้เดียวกันโอเคครับตี้เดียวกันนะโชคดีนะ โอเค หรือว่าเพื่อนของเราข้างล่างช่วยยิงนะ สวยเพื่อน หัวแตกเรียบร้อยขอบใจที่ช่วยยิงนะแต่ทีหลังไม่ต้อง โหเป็นเลยเนี่ยโอ้โห รอดูนะเพื่อน เห็นไหม ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราไปรีวิวกันดูกันในเกมนี้นะครับ4-1จะเป็นไงไปดู แล้วครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับแดนชำระบาปนะครับ เดี๋ยวมันจะไปลงที่บราซิเลียเหมือนเดิมนะอะไรวะบราซิลบราเซียอะไรบราซิเลียนั่นแหละ <laughs> ผมไม่ได้เล่นแบบนี้มาก็ประมาณสักประมาณ 7-8 ปีเลยนะโอ้โหไม่อยากโม้เยอะนะโม้เยอะเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อ <laughs> ก็ตีมก็ไม่เชื่ออยู่แล้วไง <laughs> ขออนุญาตเปลี่ยนเสียงนะผมต้องเปลี่ยนเสียงเป็นผู้หญิงเพราะว่าเราเล่นตัวละครพ่อเองไง
โอเคครับตอนนี้อยู่ก็จะลงมาอยู่ประมาณสัก2-3 ตีนะครับ นี่หอขาจัด ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลองที่บ้านนี้นะ ใช่พูดไปนี้นะครับ เรียบ โอเคตอนนี้เราได้อยู่แบบนี้นะ เม็กซิกเดี๋ยวจะใช้เป็นหนึ่งไบซันแล้วกันนะโอเคได้แล้ว ไบซันไบซัน ก็โหเป็นอย่างนี้โคตรจากไม่อยากได้ เลย มันมีไฟมา เดี๋ยวเราใช้
ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมใช้ไอ้ไบซันแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้อะไรวะมันแรงนะต้นเกม ไม่อยากใช้เสียงนะ เมื่อยคอ ขัดอะไรยังไงไม่รู้นะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ <laughs> โอ้โหตรงนี้เงียบจัดเลยนะไม่มีคนเลย ฟาร์มของชิวๆ เฮ้ยวุดไปเกอร์นี่โอ้ย ไม่พลาดอยู่แล้วสำหรับตัวนี้เฮ้ยในโดนขึ้นให้เราแล้วนะครับตอนนี้ข้างหน้าของเรานะ ฝั่งไอ้ฝั่งด้านล่างนะครับไง เหมือนมีท่าทีว่าเขาจะขึ้นมาว่ะ เอา เนี่ยเอ้ย โอเคสวยครับครบเซตตั้งแต่เริ่มแรกอย่างนี้เฮ้ยโอ้โหออกแป๊บเดียวคน มาผมมาน้องโอ้ยรถก็มาหัวแตก โอ้โห ยิงโดนเม็ดเดียวนะครับ เขาหน้าพันยาอยู่ฝั่งนู้นนะโอเคใช่ละเดี๋ยวเราไปใช้แล้วนะครับ ปังปังเรียบร้อยดาวหนึ่ง น่าจะมีตัวเดียวโอเคครับเพื่อนเขากำลังมานะ ฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวเราไปลากคนต่อเลยนะครับ มาละมาละ มาละมาอยู่ฝั่งซ้ายมือเราละ นู่นไงนู่นไง ไม่เห็นนะผมพูดไปงั้นนะเฮ้ย เฮ้ยนู่นวิ่งมาละวิ่งมาละเดี๋ยวสักพักก็ขึ้นเนินมาละนั่น หัวแตก เอ้ย ตูมโอ้ไม่แตกโอเค ถ้ามันไม่แตกตะกี้เราก็น่าจะแตกนะครับ <laughs> เดี๋ยวซ้ำเลยนะ โอ้ย
Double kill.
เก็บเสียงแล้วแหละ ของชอบ คิวแล้ว2คิวนะสำหรับตีนี้นะ อีก2คนเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ไอ้โน่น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 มาละเจอละ ไปแล้วไปไหนเพื่อนหัวแตก หัวแตก โอ้โหไม่แตกว่ะ มันจะไม่แตกเอ้ยมีคนมาแล้วมันเข้าหลังอ่ะตัวนี้มันเข้าหลังเอาเมื่อ มากิ๊กบังหัวแตกเป็นไง นี่เอาวิ่งหนีหัว ไม่แตกนะเดี๋ยวซ้ำตัวนี้นะ
Triple kill.
ตีนี้หมดไปแล้ว3ตัวนะโอ้โหใช้ของอะไรเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปตามล่าเขาเลยนะ อ๋อ เดี๋ยวเราเปิดดูนะดาบราชันโอเคเอา ทำไมไม่ได้วะ เราใครแบบรถดูนะ น่าจะได้แล้วคราวนี้
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
โอเค อ๋อถ้ารถมันบังมันจะไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> มารู้ตะกี้เนี่ยแหละ
ได้เงินซื้อไอเทม
เฮ้ยเอามึงมาตัวไหนเนี่ยเอา ตัวนี้น่าจะบอดนะครับ โอ้ตกใจ หมด เอา มึงไปอยู่ตอนไหนเนี่ยไปนึงเพื่อนไปนึงพันยาก่อน เดี๋ยวซ้ำก่อน
Quadra kill.
โอ้ย ตกใจหมด ไอ้เหี้ย อยู่ดีๆก็โผล่มาจากไหนไม่รู้นะมายิงผมนะ เฮ้ย ข้างหน้าอยู่ไอแอบไอหลังโซฟานะตะกี้นะ เอาน้อยหน้าไปกินวิดวิดปิ้ว ไม่ถึงเอาถึงซะด้วย ก็นึกว่ามันอยู่ด้านบนโอ้โหโยนมาฟุก โดนเฉย จ่อเลยดีกว่า เอาผิดอันเอาน้อยหน้าไปกินปิ้วแตก แน่นอนเอาไม่แตกมันวิ่งออกว่ะ เอาจะไปไหนจ๊ะหัวแตกเรียบร้อยจะหนีไปไหน นี่เฮ้ยมีคนอีกนะฝั่งขวามือแล้วนะ
สวัสดีครับ
อยู่ไหนวะเอาอยู่ด้านบนหัวเรียบร้อยหมดตี ยืนยิงเพ่อันนี้ก็แตกสิน้อง นี่ <laughs> ยืนข้างนิ่งเลยครับตัวตะกี้นะ โอ้โหใช้สกาวอ่ะ บอกเลยนะครับตอนนี้ใกล้จะแรงไดมอนด์4แล้วนะครับ เวลาที่ผมเล่นก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ5 ทุ่ม นี่ ก็มีแต่คนตึงๆแล้วนะครับ
ไปตรงนั้น
มาใน 1-4 นะ แล้วก็มีใครรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่าไอ ตัวผู้หญิงเนี่ยเหมือนมันจะแบบผิวกว่าตัวผู้ชายนะ
ไปตรงนั้น
ไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่าหรือใครเป็นเหมือนผมนะคอมเมนต์มาได้นะ <laughs> ตัวผู้หญิงเนี่ยมันดูเหมือนมันผิวนะมันบาง เอ้ยไม่ได้มีคนเดี๋ยวค่อยพูดต่อนะ อยู่ตรงไอ้ดอกนะครับ น่าจะกำลัง อะไรไม่รู้เลยแต่มันอยู่ตรงนี้แหละอะไรของกูเนี่ย เอา อยู่ไหนวะ เอานั่งอย่างนี้หัวแตกเรียบร้อย เฮดสวัสดนะครับ ซ้ำเลยนะไม่รอรีรอ signature <laughs> ไม่รู้จะมีคนอีกไหมนะ เดี๋ยวเดินเดินไปดูก่อนนะ อะไรวะตะกี้กูจะพูดอะไรต่อวะ ถึงไหนแล้วจำไม่ได้ละ <laughs> เดี๋ยวนึงนะคิดก่อนนะ อ๋อไอตัวผู้หญิงเนี่ยนะมันบางกว่าตัวผู้ชายนะแต่ว่ามันจะพิ้วกว่านิดนึงนะความรู้สึกผมนะ ส่วนตัวผู้ชายก็มันจะไม่ค่อยพิ้วแต่มันถึก ประมาณนั้น <laughs>
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เมืองนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่เมืองต่อไปเลยนะครับ ไป อ่านไงเป็นงี้อีกละโอ้โห หัวแตกยืนนิ่งๆอย่างนี้เรียบร้อยมีตัวต่อไปไหม เดี๋ยวเฮ้ยมันแปลงร่างเป็นลิงจ๋ออ่ะอ้าวลิงจ๋อมึงคิดว่ากูจะรอดเหรอมึงคิดว่ามันจะรอดเหรอนี่โอ้ย มันโคตรถึกตัว เดี๋ยวชาร์จเจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะยังอยู่หรือยังไงนะพันยาหนูครับตอนนี้ เดี๋ยวไปเลยมา เฮ้ยแต่มันไม่มีเสียงเท้าแล้วว่ะ เนี่ยโยนไปก็มันก็ไม่เห็นแล้วนะ อ๋ออยู่นี่เอาหัวแตก ตัวแตกหัวแตกเฮ้ยมันมีตีไปโอ้โห โคตรแรงอ่ะโคตรแรงไปนึงนะฝั่งขวามีคนโดดออกมานะอ้าวจ้าเอพี่น้องหัวแตกเรียบร้อย เดี๋ยวซ้ำเลยนะไม่รอลีนะเดี๋ยวโดนล้านเหมือนไอ้ตะกี้นะ โอเคได้ละมันอยู่ไหนวะไอ้ตัวนั้นอ่ะ เห็นมันอ่ะ มันน่าจะหลบอยู่ที่ไอ้ก้อนหินตรงนั้นนะเออมันเอากูอีกแล้วเดี๋ยวก่อน นี่มึงแกนะบังอาจมายิงกูเหรอ ไอ้ไม่ใช่ว่ะ เป็นเหตุว่ะไม่ใช่ว่ะทุกคน มันอยู่ไหนจริงๆวะช่วยผมหาหน่อย เฮ้ยมีเสียงเท้า เฮ้ยซาสึเกะว่ะซาสึเกะมึงจะทำร้ายผู้หญิงไม่ได้นะน้องมึงจะทำร้ายผู้หญิงไม่ได้มึงทำกูมึงจะยิงหัวเอ้าเอ้ยเรียบร้อย นี่ สงสัยซาสึเกะตะกี้มันน่าจะเขินเรานะเพราะเราแบบขาวจั๊วไง <laughs> แต่ตัวเนี้ยมันอยู่ไหนจริงวะอยู่หรือว่ามันอยู่บนต้นมะพร้าววะไม่อยู่นะ ช่างมันนะครับขี้เกียจหาละไปดีกว่า <laughs> ปล่อยมันไป เดี๋ยวหาอีกทีนึงโอเคช่างมัน <laughs> สรุปคือกูไม่เจอ ขนาดผมวนมา3 รอบผมยังไม่เจอมันอ่ะ <laughs> มันน่าจะแบบไปจริงแล้วนะมันน่าอยู่แล้วผมก็จะไปละ ข้างหน้ามีคนนะครับ เฮ้ยมึงวิ่งมานอนแล้วน้องหัวแตก โอเคหัวแตกจริงว่ะซ้ำเลยนะไม่รีรอนะเดี๋ยวโดนลัดเหมือนตะกี้ โอเค ตอนนี้เราก็คิวไปทั้งหมด11 คิวแล้วนะครับแล้วคนใน minimap ก็เหลือ19คนนะเดี๋ยวเจอคน โดนคนนี้เอ้ยฝั่งขวามาเสียงเท้านะ หัวแตกเฮ้ยดาวหนึ่ง ดาวหนึ่งโอ้ยเอ๊ะมาฝั่งซ้ายมันมาช่วยป่ะเดี๋ยวก่อนนะเชี่ยมีเป็นตี้เลยสัตว์เฮ้ยสั่นหมดแล้วโอ้โหดาวไป2-3ตัวละ อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยมันจะซ้ำกูมันจะลัดกูมันจะลัดกูเฮ้ย ยกตีเดียวกันโอเคครับตีเดียวกันนะโชคดีนะ โอเคดีนะ โอเค ถือว่าเพื่อนของเราข้างล่างมันช่วยยิงนะ สวยเพื่อน หัวแตกเรียบร้อยขอบใจที่ช่วยยิงครับแต่ทีหลังไม่ต้อง ยิงแล้วต้องหนีนะครับ ถ้าเจอผมนะ ยืนนิ่งก็คือหัวแตกแค่นั้นแหละ โคตรตึงอ่ะ ข้างหน้าผมมีคนอ่ะ อ้าวยืนเหรอเฮ้ยเอา ไม่โดนหัวนะครับ และจังหวะนี้เหมือนข้างหน้าของเราจะมีคนนะครับกำลังยืนเด๋อยิงเพื่อนอยู่มันอยู่ฝั่งนู้นไม่ว่ามันจะมีกี่ตัวไม่รู้นะครับยิงไปจังหวะนี้ ไม่แตกโอเคมันกลางโคโน่ <laughs> โอ้ยืนเด๋อเลยเพื่อนเอาวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเอา เฮ้ยเดี๋ยวตามวิ่งไปไหนจ๊ะ หัวแตก เฮ้ยหัวแตกเฮ้ย2ตัวเอาเฮ้ยเดี๋ยวไปนึงนะตั้งหลักก่อน มันมีคนฝั่งนู้นมาช่วยนะเดี๋ยวเราชาร์จตัวนี้ก่อนนะ ไปนึงไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ดาวโอเค หัวแตก หัวแตก โอ้โหมันดาวเองว่ะเฮ้ยเดี๋ยวดู จะเกือบตาย โอ้ยแล้วดูคนดิทุกคนเยอะ4-5 ตัวเลยโอเคได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยว มึงมาจากไหนเนี่ย โอ้โหดีนะว่ามันไม่ยิงผมเมื่อกี้นะ โอ้โหเอายืนเดินอย่างนี้หัวแตกเรียบร้อย บอกแล้วว่าอย่ามายืนนิ่งกับผม ไม่ โอเคครับตอนนี้เราคิวไปทั้งหมด16 คิวแล้วนะแล้วคนใน minimap ก็เหลืออีก6คนนะ ใกล้เข้าที่1แล้วนะเฮ้ยมันผมว่าหัวแตกหัวแตกเฮ้ยเดี๋ยวไปนึงไป ตัวนี้มันยิงคมนะไม่ธรรมดานะตัวนี้นะ <laughs> เฮีย ยิงคมจัดอะ ผมมีอะไรทุกคนดูนะครับดูฝั่งด้านขวานะใกล้ที่ถือปืนนะ ดูเหรียญตรงนี้ 5,300 เยอะเท่โอ้โหเยอะจัด ใช้กี่ชาติก็ไม่หมดนะ <laughs> นั่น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 รถมาอีกแล้วโอ้โห วิวไปเลยนะตะกี้นะ แคมป์ตัวนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆเข้าวงไปทีละนิดนะไม่ใช่ดิตอนนี้กูอยู่ในวงแล้วนี่หว่า <laughs> อะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวผมจะว่าไอ้อะไรวะผมจะกะว่าจะอ้อมไปฝั่งซ้ายมือนะ ถ้าไปตรงนี้ไม่น่าดีนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า น่านไงผมว่าละถ้าผมไปไอ้ฝั่งเนินเขาตรงนู้นฝั่งนู้นนะครับน่าจะโดน ดักแตกแล้วเอายืนนิ่งโอ้โหล่างหัวไม่โดน น่าเสียดายนะตัวตะกี้นะ ไม่เป็นไรครับโอกาสใหม่มาอีกแล้วเรียบร้อยดาวซ้ำเลยนะ นัดละ40-50แถมรวยอีกเบอร์นี้ ถ้ามี skin สวยๆดีๆไอ้แรงๆเร็วๆยังไงยังไงแม่นๆอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะดีนะ <laughs> เยี่ยยาวเลย เฮ้ยแต่ตอนนี้วงไปอยู่ที่สามแยกจริงๆว่ะ กลางสามแยกเลยนะครับโอเค เอ้ยฝั่งหน้าไอ้โรงเรียนมีคนนะครับดีดไปละ แล้วอีกคนนึงก็ได้อยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเคเจ็บแล้วตัวนี้ เดี๋ยวค่อยๆไปนะ อุ้ย เอามึงปิ้งไปไหนเพื่อน มึงเทียบกูไม่เห็นมึงเหรอ เฮ้ย ตาเหี่ยวนะน้อง <laughs> สงสัยถ้าจะดูวันพีชเยอะเกินไปนะ <laughs> เฮ้ยแล้วเข้ามาทักกันมาโอเคเรียบร้อยแตกไปแล้วหนึ่งตัวนะเรียกอีกตัวหนึ่งก็ได้อยู่ที่ไอ้ อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะที่ไอ้บังรถอะทุกคนนั่นแหละตรงข้างหน้านะเอ้าเฮ้ย เฮ้ย อ้าวเฮ้ยคนดู ดูตัวดีๆนะ นี่ นี่ เฮ้ยตะกี้กูยิงได้ไงวะ ผมมาปุ๊บยิงปั๊บ นี่นะครับทุกคนเนี่ย4 ทุ่มนะผมไม่ได้โม้นะนี่ผมบอกตะกี้นะ5 ทุ่มเฮ้ย อย่างตึงอ่ะ นี่ครับ diamond 2จะ diamond 3บอกเลยนะครับตอนนี้ใกล้จะ rank diamond 4แล้วนะครับ นี่แวบ โอ้ย damage เกือบ 10,000 อีกแล้ว
Oh no!
โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ